สวัสดีค่ะเพื่อนๆวิทยากรที่รักทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆที่หน้าซีบอกทีมงานแอดมินแล้วก็คนไทยทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้วันเกิดไอ้ประวิตรหมูตอนใช่ไหมคะจะขออวยพรให้มันหน่อยนึงนะคะ เหี้ยจะเกิดก็ชิงเหี้ยเกิดชิงเหี้ยชิงเปรตมาเกิดวันมหาโลกาวินาศถือฤกษ์ดาวโจรคาบเอาดาวแห่งบาปเคราะห์ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้บรรลัยถ้าแม้นตายไปก็จงไปเกิดเป็นหนอนกินแต่ขี้กับศพเจ็ดสิบห้าปีขอให้ไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณจงร่ำรวยโรคาพยาธิสติสัมปชัญญะฟั่นเฟือนเลอะเลือนราศีแปดเปื้อนจงมีแต่ราคะคุณพระจงอย่าได้คุ้มครองขอให้หม่นหมองตลอดชีวีราคีจงบังเกิดความประเสริฐอย่าได้มีหมดศักดิ์หมดสีมีแต่ความจันไรขอให้ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นนะคะไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณหมูตอน เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบัญชีเดียวไม่นับที่ดินนาฬิกาทองคำและเพชรไอ้เย็ดแม่ช่วงนี้นะคะไอ้หอยใกล้จะกลับมาเอาสวยพวกทาสกระบวยกระบวยก็รีบเสนอหน้ากล้าแล้วรุ่งค่ะไอ้ราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคอีแอบตอนนี้ไม่ต้องแอบแล้วมีเพื่อไทยแย่งตัดหน้าเอาไปเรียบร้อยค่ะไอ้ราเมศกระบอกเสียงประชาธิปัตย์ออกมาโหนสุดแรงค่ะคว้ากระโปกไอ้หอยได้ก่อนใครในวันนี้บอกว่าส่วนตัวศรัทธาระบอบประชาธิปไตยอันมีไอ้หอยบ้าหีเป็นประมุข ถ้าก้าวล่วงถือว่าอยู่คนละข้างมีความภูมิใจ บอกกระบือในกลาแลนแดนเผด็จการหอยแล้วก็มีทหารถือปืนจ่อให้เรียบร้อยนะคะอยากให้ไอ้ราเมศเอาพระเจ้าอยู่หอยเอาไปเลี้ยงเลยค่ะกูยกให้มึงว่าแต่มึงจะกล้าเอาไหมถ้าเอาก็เซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะไอ้เย็ดเข้กรุณาบอกให้ไอ้หอยบิดามึงด้วยนะคะหยุดและอย่ามาจาบจ้วงประชาชนด้วยนะคะไอ้ราเมศท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระเจ้าอยู่หอยเป็นประมุข ไอ้หอยมันยังไม่มาอยู่เมืองไทยเลยไอ้ลูกหมาโน่นมันไปวิจัยหีอยู่ฮาเร็มไอ้หอยมันรู้ว่าพวกมึงตอแหลลับหลังพวกมึงก็พากันแช่งหนักกว่ากูอีกค่ะพวกมึงเป็นใครที่ไอ้หอยจะมาเชื่อขี้หน้าว่ารักมันขนาดเมียมันมันยังไม่ให้อยู่ร่วมชายค่ะ <coughs> เพราะมันกลัวโดนฆ่าชิงทรัพย์ค่ะมึงและพวกมึงก็เหมือนกันนะคะไอ้พวกรัฐบาลโจรห้าร้อยยังไม่อยากให้ไอ้หอยมาอยู่นานๆกลัวจะได้กราบเมียมันอีนุ้ยหน้าลิงแม่ไม้หน้ามึนอุตส่าห์ทำศัลยกรรมหมดไปเกินสี่สิบล้านก็ได้แค่นี้นะคะยกคิ้วยกหน้าผากไม่ได้หรอกคนหน้ากล้อคอสั้นสันให้ตายก็ได้เท่านั้น ต้องไปปรึกษานางสุมนีคุณเกษมนะคะ ราชนีไข่นุ้ย สตาร์ฟหน้าไว้เลยค่ะ ยิ้มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่กิริยาบุคลิกนี่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ นางนุ้ยบุคลิกเหมือนลิง ภาพนิ่งพอดูได้ แต่ภาพเคลื่อนไหวน่าเป็นห่วง ศัลยกรรมมันสวยได้แค่แป๊บเดียวไม่เกิน ห้าหก ปีก็คืนสภาพเดิม ต้องสตาฟหน้าเท่านั้นค่ะ ราชินีนุ้ย บาร์บี้ ดังสุมนีคุณเกษม เอาศัลยกรรมขาด้วยนะเพคะ เพราะราชินีไข่นุ้ยขาไม่ค่อยเท่ากันค่ะ ส่วนไอ้นารกตู่ฮั่นจันโอชา บอกว่าดูม็อบแล้วไม่สบายใจ ก็เขาไม่เอามึงไงคะ มึงจะสบายใจได้ยังไงไอ้สันดาน ย้ำท่องจำว่าให้สิทธิ์แต่ต้องยึดตามรัฐธรรมนูญ โถรัฐธรรมนูญโจรห้าร้อยรับรัฐธรรมนูญหัวคูณ เขียนโดยไอ้เท่ามีชัยฤชุพันธ์ที่เขียนเอาใจไอ้บอดภูมิพลจนร่ำรวย ไอ้วิษณุเครืองามก็มาเขียนเติมเอาใจไอ้หอยวชิราลงกรณ์กับไอ้นารกตู่ฮั่นจันโอชานี่ก็รวยระเบิดนะคะ จนไม่กล้าให้ตรวจสอบทรัพย์สินค่ะ ล็อกอินด้วยกฎหมายห้ามตรวจสอบนะคะ ตรวจทานรัฐธรรมนูญโจรด้วยไอ้วิชามหาคุณ วินาศสันตโรค่ะ ทั้งเจ้าทหาร ตำรวจนักการเมือง ฝ่ายรัฐบาลสวร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะ รัฐธรรมนูญห้ามถามห้ามวิจารณ์ ไอ้นารกตู่อ้างชุมนุมตามรัฐธรรมนูญ ก็ออกมายืนเฉยๆหรือเปล่าคะไอ้เหี้ย พวกมึงทั้งหลายยังไม่ได้เคารพสิทธิ์ ไม่ได้เคารพเม็ดเงินภาษี เด็กๆเยาวชนและผู้ปกครองที่มาชุมนุมเป็นเจ้าของภาษีที่พวกมึงแดกยัดทุกวันนี้ค่ะไอ้พวกหน้ามึนทั้งหลาย อะไรกันเนี่ยแค่ไอ้หอยมันจะมาเอาเงิน พวกโจรห้าร้อยก็ออกมาดิ้นตาย เตรียมปราบม็อบมุ้งมิ้ง แล้วอะไรก็ไม่น่าเกลียดน่าขยะแขยงเท่าเพื่อไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ควบคุมการแสดงโดยคุณหญิงทึ่มนิดหน่อยค่ะ แนะนักศึกษาอย่าก้าวล่วงสถาบัน หวั่นปูทางยึดอำนาจ ก็ทุกวันนี้มันก็ยึดอำนาจมึงอยู่แล้ว คุณหญิงไม่รู้สึกอะไรหรือคะชิบหายแล้วเป็นคุณหญิงโง่ได้ขนาดนี้ กินขี้หรือกินข้าวคะ เนี่ยเป็นสสมาได้ยังไงคะ เอ๊ะยายเท่านี่ สถาบันหอยเน่าอ่ะ เผาเงินปีละมากกว่าหนึ่งล้านล้าน หรือคุณเธอคิดเลขไม่เป็นคะ ถ้าคุณหญิงกลัวนะคะ คุณหญิงก็เลิกเล่นการเมืองไปเลยค่ะ ไม่งั้นก็คลานไปกราบไอ้นรกตู่ฮั่นจันโอชาขอเป็นพรรคร่วมแบบจีนคอมมิวนิสต์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องมีแล้วฝ่ายค้านค่ะอยากเป็นคุณหญิงแต่สันดานเหมือนทาสไพร่ไม่ไหวจะเคลียร์เมื่อเห็นไอแรมโบ้ได้ดีก็อยากจะเป็นมั่ง แล้วไงคะเลือกตั้งขี้แพ้ของคุณหญิงน่ะ ต่อให้คุณหญิงลงทุนไปเคาะประตูชาวบ้าน แล้วนั่งพับเพียบประนมมือขอคะแนน ก็ไม่มีใครเข้ากาให้คุณหญิงค่ะ นะ ทั้งไอ้กรณ์จติกวณิชไอ้ณัฐพลทีปสุวรรณ นี่ก็เป็นญาติกับอีทยาทีปสุวรรณนะคะ ทีมกปปสเวรกรรมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษากาลาแลนด์ท่านผู้ฟังบรรลัยไม่เลิกค่ะ ไอ้นารกตู่ฮั่นจันโอชาคัดเอาทีมกปปสมาเป็นรัฐมนตรี เจ้าของกปปสก็คืออีขาทางอึ่งยืนสิรินธรสองผู้ต้องหาคดีสิบสามศพลุ่มน้ำโขงไอ้ประยุทธ์กับอีสิรินธรชิบหายแล้วประเทศไทยนี่ล่ะค่ะไอ้เลกับอีขาทางถึงดันสุดลิ่มทิ่มประตูทำงานเพื่อท่านประธานพรรคคอมมิวนิสต์นี่เองบอกแล้วไอ้เลอีอึ่งยืนขาทางสิรินธรไอ้หอยวชิราลงกรณ์มึงสามคนยังไงก็ไม่รอดจีนฮุบไทยได้ไม่ได้ไอ้เวรตะไลสามตัวนี้ไม่รอดค่ะนี่มึงสามตัวยังไม่เข้าใจอีกหรือคะอีทึมสิรินธรออกมาเช็คเรตติ้งเพื่อให้พ่อสีรู้ว่าคุมไทยคุมคนไทยได้นะคะคนไทยยังกราบมันมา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 ลำเลียงคนจีนเข้ามาเรื่อยๆนะคะขอให้ฮุบไทยได้ก่อนแล้วค่อยจัดมึงค่ะอีงั่งสิรินธรไอ้งั่งหน้าดำวชิราลงกรณ์คิดว่ามึงรอดใช่ไหมนี่ไม่ใช่คดีหนึ่งหนึ่งสองไม่มีใครคุ้มหัวกระบาลมึงหรอกไอ้หอยชะตากรรมมึงสองพี่น้องเหมือนไอ้หน่อคำนั่นแหละไอ้เลด้วยมึงไม่ต้องมายิ้มนะคะสามชีวิตของมึงมีค่าน้อยกว่าสิบสามศพค่ะรู้ไว้ซะด้วยไอ้หอยไอ้เหลอีขาทางหนึ่งต่อหนึ่งค่ะเข้าหมายหัวพวกมึงไว้แล้วทั้งตระกูลมหิดลและก็ครอบครัวไอ้เหลด้วยนะคะดิฉันไม่ได้ล้อเล่นนะคะพยายามจะบอกคนไทยทุกคนแต่คนไทยยังเอาตระกูลนี้ก็แล้วแต่เวรกรรมนะคะอนาคตอยู่ในมือท่านทุกคนก็เลือกเอานะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คนรุ่นใหม่นะคะดิฉันบอกแล้วว่าดูท่าทีนักการเมืองแต่ละคนนะคะเด็กกำลังจะไปได้สวยผู้ใหญ่ก็มาขัดแข้งขัดขาค่ะผู้ใหญ่อย่างนี้ตบกระบาลไปเลยนะคะน้องๆขอเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะยื่นไมค์ค่ะ